อ่าสวัสดีครับผม อ่าไม่แน่ใจว่าเข้าเข้ามากันหรือยัง โอเคอันนี้ ผมจะ share screen นะครับ share screen ออกมา แล้วก็ไป เมื่อกี้ลองทดลอง Zoom ดูก็โอเคนะครับ Zoom ได้ แล้วเราจะมา ตัวนี้นะครับ Team Microsoft Teams Microsoft Teams มันมีการสร้างเกณฑ์ประเมินได้นะครับ สร้างเกณฑ์ประเมินได้ใน Microsoft Teams วันนี้ว่าจะชวนคุยตัวนี้นะครับ เกณฑ์การประเมินนะครับ ไปดูซิว่าประเมินคิดสร้างสรรค์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ เราไปสร้างรูบิกกันยังไง อืมฮึ ประมาณนี้นะครับ เริ่มทำข้อสอบเริ่มทำคลาสออนไลน์นะครับ Microsoft Teams คือมันดีว่ามันมันสามารถ assign งานแล้วก็ตั้งเกณฑ์การประเมินได้นะครับ พอตั้งเกณฑ์การประเมินได้มันก็สามารถ ให้คะแนนได้ใช่ไหมครับ วันนี้เอาเฉพาะเครื่องมือเฉยๆนะครับ ความร่วมมือ collaborative รอไปก่อนนะครับ รอทีมงานระหว่างรอทีมงานผมลอง ใช้เครื่องมือเล่นๆก่อน ถูกไหมเนี่ย collaborative ลักษณะของการร่วมมือก็คือมันต้องมีการร่วมมือแบ่งปันเนาะ ฟังความคิดเห็น มีอะไรอีกครับ ความร่วมมือกับคนอื่น ช่วยเหลือเพื่อน แบ่งปัน แล้วก็ มีอะไรครับ สักสี่หัวข้อ collaborative อ่าช่วยเหลือรับฟัง อ่ารับฟัง ช่วยเหลือ รับฟัง สนทนา จริงสื่อสารสนทนาร่วมกับผู้อื่นได้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ประเด็นแรกที่ต้องสตาร์ทใน collaborative นะครับ วิธีการทำ rubric ก็ ถ้าตัว score rubric score ที่มากที่สุดก็คือ ให้มัน คะแนนเต็มอยู่ตรงนี้นะครับ คุณลักษณะที่มากที่สุดจะแสดงออก มาให้เราวัด นะครับ แล้วก็ให้คะแนนเขาให้มากที่สุด ช่องที่เราให้คะแนนมากที่สุดก็คือช่องที่มีคุณลักษณะที่เราสามารถวัดได้มากที่สุดนะครับ โอเค วิธีการทำ rubric นะครับ บางคนก็อาจจะทำง่าย ยากต่างกันนะครับ บางคนก็มั่วนะครับ ถ้าเราลอง ทำ rubric เองสักสองสามอันก็จะเริ่มเข้าใจว่า โอเค มันมีคุณลักษณะของมันอยู่นะครับ มันเป็น rubric กลางๆนะครับ เป็น general rubric แล้วเราก็มาทำให้มันเป็น task rubric rubric ที่เฉพาะเจาะจงสำหรับงานของเรา นะครับ อันนี้ผมก็จะ พาทำโดยใช้เครื่องมือของทีมไปก่อน สำคัญนะครับ วิจารณญาณ แล้วก็ ร่วมมือ สักหน่อย Collaborative โอเค สมมติว่าผมจะสร้างเกณฑ์การประเมินสามเกณฑ์นี้นะครับก็จะมีหนึ่งความคิดสร้างสรรค์จะมีอยู่สี่ระดับ นะครับดีเยี่ยมดีปานกลางแย่นะครับ อันนี้สมมุติเฉยๆนะครับยังไม่ได้อิงหลักวิชาการมากเดี๋ยวในเรื่องของการวัดคุณลักษณะทักษะเนี่ย จะมาคุยกันอีกรอบนึงว่าเราจะ สร้าง องค์ประกอบตัวชี้วัดของคุณลักษณะพฤติกรรม พฤติกรรมต่างๆที่เราจะวัดเนี่ยเช่นของคิดสร้างสรรค์คิดวิทยา แล้วก็ความร่วมมือมันมีคุณลักษณะเป็นยังไงนะครับจาก General Rubric ก็ทำเป็น Task Rubric ที่มันตรงกับ วัตถุประสงค์ของงานเรานะครับค่อยมาทำอันนี้ผมก็ลองใส่เกณฑ์ไปคร่าวๆแบบนี้นะครับ เกณฑ์ในการประเมินมีสามตัวนะแล้วก็แนบเกณฑ์ไป อ่า โอเค แนบเกณฑ์ไปแล้วก็มอบหมายงานครับ มอบหมายงาน นะครับ โอเคงานที่มอบหมายตัวนี้มีอยู่สองอันนะครับเฮ้ยบอกว่าเด็กส่งแล้วศูนย์คน นะครับตัวนี้ มีเด็กส่งหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่มีเด็กส่งมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ให้เกรดแล้วศูนย์ กลับไปที่ มอบหมายงานงานที่มอบมีสองตัว อันนี้คือการตัดเกรดนะครับ ตัดเกรดนี้ผมยังไม่ได้ตัดเกรดเพราะว่ายังไม่มีนักเรียนนะครับ ยังไม่มีนักเรียนเนาะ ครบกำหนด ตัวนี้เราสามารถตั้งเวลาในการ กำหนดส่งงานได้นะครับพรุ่งนี้เวลา ยี่สิบสามจุด ห้าเก้า นะครับก็คืองานนี้ก็จะถูกส่งมอบนะครับ ก็จะ นักเรียนเราก็จะมองไม่เห็นนะครับมุมมองของนักเรียนนะครับนักเรียนจะเห็นแบบนี้นะครับ อ่า อันแรกผมตั้ง ตั้งแบบทดสอบไว้นะครับ เราสามารถกลับไปแก้ไขงานที่เรามอบหมายได้ นะครับ เพิ่มคำสั่งนะ นักเรียนทำแบบสอบถามดังต่อไปนี้นะครับ เสร็จแล้วก็อัปเดต ตัวนี้ มุมของนักเรียนนะไปดู ตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ เมื่อนักเรียนเข้ามานักเรียนก็คลิกเข้าไปดู คลิกเข้าไปตัวนี้ก็จะเป็น Google เป็น Form นะครับ Microsoft Form คล้ายๆกับ Google Form นะครับ ข้อดีของมันคือมันมีโปรแกรมช่วยอ่าน คลิกดูนะครับ โปรแกรมช่วยอ่าน ตอนนี้กด play
รับสมัครเข้าร่วมอบรมออนไลน์เชิงปฏิบัติการ ที พี แอล ซี ด้วย Microsoft ห้องเรียนชมรมครูไทย การอบรมออนไลน์เชิงปฏิบัติการ ที พี แอล ซี ด้วย Microsoft Teams เรียนเสร็จได้รับเกียรติบัตรจากชมรมครูไทย เมื่อ ยี่สิบสามพฤษภาคม สองห้าหกสาม
อ่านี่นะครับก็จะเป็น เครื่องมือหนึ่งคือโปรแกรมช่วยอ่าน นะครับ มันก็เหมาะที่ไปประยุกต์หลายอย่างเช่นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยโปรแกรมตัวนี้สามารถช่วยอ่านได้ดีมากนะครับ คุณครูภาษาอังกฤษก็ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ต่อมาเมื่อนักเรียนคลิกเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีฟอร์มตัวนี้เป็นฟอร์มที่ผมสร้างขึ้นนะครับ ให้นักเรียนกรอกชื่อนะครับ ถ้าสมมติเป็นภาษาอังกฤษแล้วนักเรียนอ่านไม่ออก คลิกตรงที่ลำโพงตัวนี้ นะครับ แล้วก็คลิกดู
ชื่อนามสกุล สิ้นสุดคำถามปิดโปรแกรมอ่านเพื่อป้อนคำตอบ
อ่า มันก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้ฟอร์ม ฟอร์มของเราก็จะ สามารถเอามาแทรกใน Microsoft Teams ได้ จะอยู่ในตรงนี้นะครับ งานที่มอบหมายนะครับ อืม เพราะเวลา stream นี่เหมือนกับว่าพูดอยู่คนเดียวนะครับ ตอนนี้เรามา ใส่แบบทดสอบให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็จะสามารถเข้ามาทำแบบทดสอบของเราได้นะครับ โอเค ทีนี้มันก็มีเครื่องมืออื่นอีกนะครับ หลายตัว เดี๋ยวค่อยๆใช้ไปทีละตัวนะครับ โอเค ทีนี้ กลับมาที่ทีมนะครับ ทีมของครูไทยเมเกอร์ ครับ ก็จะมีไฟล์อื่นๆอีกที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมนูไฟล์นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ บันทึก พี แอล ซี นะครับ บันทึก พี แอล ซี นี้ก็ โอเค ก็น่า น่าสนใจ น่าทำนะครับ อ่า อ่า โอเค ตอนนี้อยู่คนเดียวนะครับ ทีมงานยังไม่ได้เข้ามา อ่าฮะ ก็จะมี banner ผมอยู่ใน banner เนาะ โอเคติดอบรมออนไลน์อยู่ขอดู อ๋อนี่เป็นการแชร์กันธรรมดาให้เฉยนะครับยังไม่มีอะไรเพราะรอทีมงานอยู่ นะครับ ถ้าทีมงานมาก็จะ stream อีกทีหนึ่งนะครับ พอดียังไม่ถึงเวลาผม ว่างๆก่อนนะครับ มาเล่าให้ฟังเฉยๆเปิดโปรแกรมขึ้นมาลองนะครับ Microsoft Teams นี้มัน สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ Test อือฮึ อ่า ในสมุดโน้ตนะครับสมุดโน้ตที่ ที่คุณครูมีนะครับใน Microsoft Teams เนี่ย มันสามารถสร้าง สร้างฟอร์มก็คือแบบทดสอบลงไปได้นะครับ ผมจะลองดู มันจะไปดึงฟอร์มที่เราเคยสร้างไว้มาก็ได้ ก็คือพวกนี้ผมเคยสร้างไว้แล้วผมกดแทรกมันก็จะมาเลย หรือไม่งั้นก็จะสามารถสร้างใหม่ได้นะครับ ผมลองแทรกแล้วกันเนาะ ถ้าแทรกฟอร์มตัวนี้ลงมาปุ๊บนะครับ โอเค จะเห็นตรงนี้นะครับ ฟอร์มตัวนี้ก็จะถูกแทรกขึ้นมานะครับ แทรกขึ้นมา แต่ตัวนี้นี่ผม ตอบ ตอบฟอร์มไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ โอเค ถ้าสมมติว่าเราต้องการแทรกอีกอันหนึ่งนะครับ ก็มาที่ตรงนี้เข้าที่ฟอร์ม นะครับ แทรกฟอร์มที่สอง นะครับ แทรกฟอร์มที่สอง ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เด็กก็จะสามารถเปิดเข้ามาดูแล้วก็ ถามตอบนะครับ โดยผ่านฟอร์มตัวนี้เลยนะครับ หรืออาจจะทำเป็นแบบทดสอบก็ได้นะครับตัวนี้ นะครับใน channel ของเรานี้ก็จะมี ฟอร์มนี้ขึ้นมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะไปชวนทีมงานมาเข้าห้อง stream ลืมดูนาฬิกา นะครับ เดี๋ยวจะไปชวนทีมงานก่อนวันนี้ก็ขอ stop การ stream ไว้ก่อนแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม